ให้เป็นสองตัวบัดนี้เป็นเลขล่าง
โอ้แต่ว่าให้สองชุด
สองสูตรคือเก่า
โอ้ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยครับ ตามแนวทางของพ่ออู๊ดนะครับเนาะ พ่ออู๊ดงวดที่ผ่านมานะครับเด้อ เพื่อนให้568เพิ่นว่าซ้ำนี่ละบ่ต้องกลับหัวขั้นออก98ก็ได้คือเก่าว่าท่านว่าครับ FC ครับผมนะครับเนาะ นี่ครับ FC ผมหลักฐานยืนยันของพ่ออู๊ดเพื่อนผีนะครับเด้อ นี่ครับ FC ครับผมหลักฐานยืนยันของพ่ออู๊ดเพื่อนผีครับ เขา68 98นั่นแหละครับเพิ่นบ่ให้กลับหัวเลยครับเพราะว่าตัวใดตัวนั้นท่านว่าFC ไปกลับเอาว่าท่านครับ FC ผมอันนี้คือความหมายของพ่ออู๊ดเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาครับ FC ผม ก่อนที่เขาไปชมคลิปของพ่ออู๊ด FC ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสะไหวพารวยด้วยครับเด้อ FC ครับผม แนวทางของพ่ออู๊ดเพื่อนผีครับ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ครับ FC ครับผม มางวดนี้ผีมาบอกยัง เพิ่นบอกตัวเดียวบ่มาบอกจักเทียพ่ออู๊ดเพิ่นว่าเพิ่นบ่มั่นใจบ่มั่นใจพร้อมนั่นน่ะเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ว่า บ่มาย้ำแหมบอกต่องวดโพดว่าซั่น คันบ่ต่องวดว่าซั่นก็สิใครเนี่ยอันนี้บอกต่องวดโพดว่าซั่นว่า โอ้ เน้นคักๆเลยครับ FC ผมแต่ว่าพ่ออู๊ดเพิ่นว่าตัวใดตัวนั้นเด้อบ่ต้องไปเขียนเพิ่มเติมว่าซั่นครับ FC โอ้ ว่าจังได๋กว่า
ว้ายล่างอย่างเดียว
ให้เม็ดเดียวเนาะให้เม็ดเดียวแม่นอีหลีเนาะแม่นโพดโพเนาะ
ล่างอย่างเดียว โอ้ โอ้โห
แต่ว่ามันมาบอกคือจังหวัดที่ผ่านมามันงวดที่ผ่านมามันให้สองเที่ยซ้อนนะ
เออ
เออ
สองงวดซ้อนบอกเที่ยเดียวสองงวดนะ
เออให้ที่ว่าให้77กับ91ไว้
119
อัน19มันมาออก77แล้วก็
งวดนี้มันให้44กับ36
เอา
สองซ้อนสองงวดซ้อน
ล่าง 44 กับ36
แต่ว่าให้สองตัว
ให้สองชุด
เอา งวดที่ผ่านมาพี่น้อง568เนาะออก98
พี่น้อง
ออก98ออก
อืม
ตัวกลับ
โอ้ย
ออกบนพร้อมให้ไว้สามตัว
มันให้ไว้ซ้ำนั่นลงไปเอาทางใต้ก็ได้คือเก่าอีก
ให้ไว้ ได้ตัวเก่าบ่
จะเป็นเพิ่นฝันแม่นคักไงวะ
ให้แล้วให้เลย
เออ
โอ้ล่างสองงวดซ้อน มาว่าหันออกบน
น่าติดตามมากเลยเนาะเลขบ่หลาย
อ๋อตัวพี่น้องนี่568งวดที่ผ่านมาผู้ใด
เพิ่นก็ให้แต่ต่องวดเลยที่ตัวนี้
งวดนี้ก็สองชุดคือกันเป็นเลขล่างสองชุด
เพิ่นมาให้ไว้สองตัว
สองชุด
มาให้ไว้แล้ว
ให้แล้ว
ให้ตะตองวดบ่พ่อ
ให้ต้องงวด
โทษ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 คืองวดบางหันก็ให้ตะตองวด
เออเขียนรถ44กับ36มันให้สองชุด
โอ้44กับ36
แม่นสองชุด
ให้แต่เลขล่างเลยบ่
เลขล่าง
โอ้
ให้ล่างเลย
ให้ล่างเลย
เน้นบอกว่าล่างอย่างเดียว
ล่าง
โอ้โถว่างวดบางหันให้บนไว้บ่บอกว่าบนว่าล่างเนาะ
แม่นมันให้สามตัวก็ว่าสิเป็นเลขบนอยู่
เออ
อันนี้ให้เป็นสองตัวบัดนี้เป็นเลขล่าง
โอ้แต่ว่าให้สองชุด
สองชุดคือเก่า
โอ้
เอางวดความพูด77สงสัย
แมน
77แล้วก็บ่ออก61
เออ
ให้สองงวดซ้อนดิ
แมนเออให้ตองวดไว้เลย
ให้ต้องงวดแต่ว่าล่าสุดมาให้568
เออ
จนว่าโค้งสุดท้ายเนาะเพิ่นก็บ่เปลี่ยน
ออก98
เออเพราะว่าพ่ออู๊ดเพิ่นตัวใดตัวนั้นว่าบ่ต้องกลับดอกมันหลายตัวเพิ่นว่าให้ FC กับ
ของงวดได้เป็นบ่พอ
แม่นให้ตัวงวดเลยสองชุด
สองชุด
44กับ6กับ36
44กับ36
แม่น
ล่างเม็ดเดียว
ล่าง แต่ว่ามันสิเป็นสองงวดละเขาให้สองงวดนะ
ให้ไว้สองงวดซ้อนเลย
จักตัวใดสิเป็นงวดนี้จักตัวใดสิเป็นงวดหน้า
งวดนี้ก็อาจจะเป็น44นั่นล่ะ
โอ้
เออเพราะว่าบอกไว้ก่อนแม่นบ่เอ้ยเข้ามา44ก่อน
เออเข้ามาซีซีก่อน
มันเป็นไปได้อยู่บ่เลขเป่าเนอะเลขเบิ้ล
เป็นไปได้เบิดเลยแม่
ซีซีนี่ติ
มีโอกาสเป็นไปได้เบิดเลยสามตัวเขาบอกมื้อไหนพอ
สามตัวยังบ่บอก
โอ้แต่เขาก็บ่บอกว่ามื้อนั้นมื้อนี้ให้มา
บ่
อันนี้มาแต่ขึ้นกันออก98เลยบ่
ต้องงวดเลย
แม่นต่องวดเลย
โอ้ปาดโทษปาดโทษ
ตัว
นี่คันเพิ่นให้ไว้เราต้องไปหาไว้เลยพี่น้อง
สามตัวนี่บ่แน่ใจว่าจักสิมาหรือบ่มาแต่เก่าคันบอกแล้วบ่มาอีกเด้
คือบางหันติ
แม่นมิดเลย
เออให้แค่เดียว
วันนึงเพิ่นก็ว่าอยู่
อืม
ที่โทษ
โอ้
เรามีสองชุดซ้ำนั่นแหละ44กับ2กับ36
36เป็นบ่ค่ะ
แม่น
ล่าง
ล่าง
เอาเป็นล่างเด้อครับ FC ครับผม
แต่ว่าเพิ่นเน้นล่างเลยบ่
ล่าง
เอ้าแต่77เพิ่นก็ยังให้ไว้ก็ยังสงสัยอยู่เลยออกว่าสัตว์77
อันนี้ก็สงสัยอยู่มาไวขนาดเลย
นี่ว่าอันนี้สงสัยมากไป
ให้แล้วบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังอยู่ติมาบอกต่องวดเลย
ต้องวันเลยบอกไวขนาด สงสัยอยู่
เลยสงสัยสงสัยเราออกไงพ่อไว้
ออกบ่สัตว์77เลย
เออ
มันออกอีหลีตัว
เอาอีนี่ตัวมา
เอออันนี้
ซีซีแล้วครับอะไรนะ
มีสองชุดพี่น้องซื้อไว้ทั้งสองชุดได้เด้อหาไว้ทั้งสองชุด
63หรือ36อ่ะ
36
36
36
อย่าเฝ้าแน่ใจไปนี่ซะก่อน
โอ้ก็จังซี่ละงวดที่แล้วก็จะแน่ใจจริงๆละ
ไปหาเก็บไว้นี่แหละคนละใบ บางนึงกันนะก็68 98มีสำนันดิไปเอาอยู่ทางใต้ย่างไปตั้งว่าเป็นโล
เออ
กระโตเก้าอีก
ตัวเก่าบ่มีเปลี่ยนแปลง
แต่พออุดคิดว่าเขาสิให้ไว้สองงวดเลย
สองงวดเป็นสองงวด
เออ
ครับผมนะ
กันไปแน่ให้เพิ่นแน่เมืองนึงเห็นบ่
กัน
เออกันไว้เพิ่นบ่เอาให้กันเอาเฮากากันของเฮานี่แหละ
เอากัดไว้พี่น้อง
แต่ว่าได้มากคือ44กับ36ให้ฟังเอาดีๆพี่น้องเออเดี๋ยวบางนึงมันจะกลับหัว
มันที่เป็นได้อยู่ว่ามันเป็นเลขเบิ้ลนะ
ติ
อืม
เอาได้เพราะสันพ่อ77ที่เขาให้ไว้
เออ
มันได้ออกดิ
เออ
44ล่างเหรอ
เออ
อืม
โอ้โอ้โอ้ล่างอย่างเดียว
เฮ้ยล่างได้นี่แม่
ล่างตัว
ลืมเขียน
เออ
มันมาให้สองตัวเนาะเออว่าหันให้สามตัว
แต่ว่าบางนึงอัน
ต้องเป็น
68 98เป็นบนหรือล่างอะ
บน
โอ้ขึ้นบนเลขสามตัวเป็นบน
เลขสามตัวนี่เป็น
อันนี้เลขสองตัวน่ะจะเป็นล่างขึ้นมาตัวนี้
อืม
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 นั่น
อืม
มี
เอาล่างอย่างเดียวเด้อครับเด้อเพราะว่างวดหันให้บนไปแล้ว
ครับผม
งวดนี้มาให้ล่างอย่างเดียวเน้นเน้นไปเลยครับ แต่ว่าขั้นให้สองตัวมาปุ๊บนี่สิเป็นสองงวดทันที
จังแล้วเขาบอกแค่ซี่นะ
เออมันเคยเป็นนะอยู่นี่เห็นบ่
มันเคยเป็น
โอ้
เคยเป็น
เคยเป็นขั้นออกซีซีแล้วงวดหน้าต้องเอา36
เออ
ขั้นออก36แล้วงวดหน้าต้องเอาซีซี
เก็บไว้
เออต้องปิดไว้ต้องติดไว้
อืม
แต่ว่าก็อย่าลืมกลับหัวขึ้นคือ39
กันไว้จักหน่อย
เออกันไว้จักหน่อยครับอันนี้ครับ
วันนี้บ่นอนนี่เนาะ
เออ
เห็นบ่
เพราะว่า
68
68เออ66ไป86
อ่า
เป็น89เห็นบ่ซะนะ
ขึ้นบนพร้อมติ
เออขึ้นบนน้ำ
สามตัวก็เป็นบนให้สองตัวเป็นล่าง
เออ
เลขบัวหลายเลขบัวหลายพี่น้อง
เพราะว่างวดที่แล้ว
คันบ่อันนี้ก็บ่ซื้อ
อ่าคัน
อย่าเฝ้ามั่นใจเอออย่ามั่นใจหลายอย่ามั่นใจ
อืม
คันบ่มั่นใจกับพานแมันบ่พอ
พิจารณาเอา
คันเสื้อกะจัดคันบ่เสื้อกะพานไปเนาะ
บ่แน่นอน
เออความวันอันนี้เป็นผีมาบอกเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ย่างมากคือเก่าบ่พอ
มาคือเก่าน่ะ
ผู้เก่าความมันบ่นี่
เก่า
โอ้
บ่ได้ฝันเลยแมันบ่พอ
ฝันอยู่
โอ้งั้นนี่ฝันน่ะย่างมาบอก
แม่น
ในฝันย่างมาบอกครับ FC ครับผม
ไม่ฝันยางมาบอกเลยโอ้
บอกแล้วก็หายเลย
บอกแล้ว
มาใกล้อีกเลย
บอกแล้วก็บ่มาไกลอีก
มื้อวันพระวันเจ้าว่าหันร้อยกระทงกับบ่มาใกล้
บ่มาอีก
ผ่านมาแล้วผ่านไปตัวนี้
ให้ได้แต่ต้องงวดเลย
โอ้
โอ้พี่น้องเอ้ยเอาฟังเบิ่งฟังเบิ่ง
ครับผม
มาก็ค่อยจัดได้เป็นเลขความฝันเพิ่น
แม่นแม่นแม่นเพราะว่าจักงวดแล้วก็อยู่นี่ แล้วติดติดกันมาเนี่ย
หลายงวดแล้วมันบ่ได้ซื้อ
โอ้ จนจำบ่ได้
จนนับลงแล้ว
บ่ได้บอก บ่ได้ซื้อ
มีแต่สงสัยพ่อปานนั้นติ
เออ
มาให้เร็วโพด
แต่ว่าคำว่าสงสัยนี่ บ่ต้องห่วงครับ จัดเลย
เออ
คันมาย้ำดูๆ หั่นค่อยบ่แม่นบ่
เออ
คันมาทีเดียวไปเลยนี่ นั่นละ กำลังเกี่ยวเข่าพอดี กำลังเอาเข่าขึ้นรถเล้าพอดี ถอยไปเลย ตุ๊บไปเลย
ถอยไปใส่เราถอยไปใส่ 44 นี่
ถอยไปใส่ 44 นี่เดียว 44 กับ 36
แจดไปใส่ 44
เออ แจดไปยักหน่อยตัวสูงสองสูงกันตัวเนาะ
เออ ใส่ได้บ่
ทุ่มใส่ได้แล้ว เอาสามล้อมาใส่เด้อ เดี๋ยวเมียสิเห็น
ขายเขาซื้อติ
ขายเขาซื้อรถแล้ว
เออ เอากันง่ายๆ รถติ
เออ เอากันง่ายๆ รถ คันเมียเห็นคันดีใจอยู่คันถืกอ่ะ
เออ
ถ้าเฮ็ดอีกก็เฒ่าพุ่นแล้ว
เออ ว้าว เป็นการลงทุนเนาะ
เออ การลงทุนนะครับ นี่ครับผม ก็ FC ก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เนาะ ได้แล้วบ่ เอ้า วะ แอบใส่ของเฮาบัดนี้เฮา แม่นบ่พ่อ
เออ เมืองก็ดู
เออ เมืองคักๆ ดู
568 เมืองดูคัก คนเมืองก็กับเมืองอยู่ เพิ่นให้มาแท้ๆ คือ 44 กับ 36 แค่นั้น เอฟซี
เออ มีสอง
จ้า
เออ แต่ว่า 39 คือหัวขึ้นให้ซื้อดอก
กันไว้
เพราะว่ามันมีบทเรียนคืองวดที่ผ่านมา
ค่ะ
865 เป็น 895 เห็นบ่ครับพี่ผม แต่ว่าเข้าสองตัวคือ 8998 บ่แม่น 89 ไหม
ห้า
98
568
568 พุ้นละเนาะ เลขเพิ่นเข้าท้าย
568 ว่า เออ 568 เนาะ เออ มันไปเข้า 98 เนาะ โอ้
68
ยังว่าให้ชุดเดียวนึง
นั่น
ลงไปเอาข้างใต้ก็ได้ชุดเดียว
โอ้ย ไปทางใดก็ได้ชุดเดียวคัน
โอ้ เอาให้เฮงๆ มันมาเด้องวดนี้พี่น้องเอ้ย
ครับ เน้นล่างนะครับเด้อ เอฟซีครับผม
รอบนี้เพิ่นเน้นให้ด้วย
ครับผม
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ครับผม